คุณผู้ชมคะตามปกติแล้วทุกๆคืนวันที่ 1 ตุลาคมที่เกาะฮ่องกงจะต้องมีการจุดพลุเฉลิมฉลองวันชาติจีนนะคะซึ่งก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีนับตั้งแต่ที่ฮ่องกงกลับคืนสู่การปกครองของจีนเมื่อ 17 ปีที่แล้วค่ะแต่ว่าปีนี้การจุดพลุต้องยกเลิกไปแล้วแทนที่ด้วยการชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ที่สุดเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยจากรัฐบาลจีนคุณณัฐา โกมลวาทินรายงานมาจากเกาะฮ่องกงค่ะ
ช่วงหัวค่ำของวันที่ 1 ตุลาคมปีนี้ได้เห็นพลังของคนฮ่องกงที่ออกมาแสดงพลังต่อกรกับรัฐบาลจีนอย่างไม่ได้ย่อท้อหรือว่าเกรงกลัวเลยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นวันฉลองครบรอบ 65 ปีวันชาติสมัยใหม่ของรัฐบาลจีนค่ะภาพที่เห็นรอบตัวดิฉันขณะนี้ก็คือกลุ่มคนที่ออกมาชุมนุมออกมานั่งรวมตัวกันนะคะเพื่อที่จะต้องการส่งเสียงไปยังผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงให้ลาออกและขอให้คนฮ่องกงได้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเพื่อที่จะเลือกผู้นำโดยตรงด้วยตนเองค่ะ What's your concern about your own future that brings you to join the protest?
I see the hope. This, if we don't come out today, we don't have any chance to come out too.
นักศึกษาบางคนที่ได้คุยด้วยก็ระบุว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากต่ออนาคตของพวกเขาที่คนฮ่องกงจะได้ตัดสินชะตาชีวิตของตนเองผ่านการเลือกผู้นำเจ้าของบริษัทการท่องเที่ยวคนไทยที่มาอยู่ฮ่องกงไม่ต่ำกว่า 30 ปีระบุว่ารู้สึกเห็นใจบรรดานักศึกษาปัญญาชนของฮ่องกงที่ออกมาร่วมประท้วงในครั้งนี้นะคะเพราะว่าเข้าใจสภาพความเป็นอยู่หรือว่าปัญหาที่คนรุ่นใหม่กำลังเผชิญและอาจจะกำลังรู้สึกว่าอนาคตมืดมนด้วยความที่ถูกคนจีนหรือว่านักศึกษาจีนเข้ามาลงทุนทำการค้าและกำลังถูกยื้อยุดอนาคตที่สดใสของคนฮ่องกงไปเพราะฉะนั้นการหาทางออกควรที่จะมีการพูดคุยกันระหว่างรัฐบาลจีนและคนที่กำลังชุมนุมกันในขณะนี้ค่ะ
พี่ดูแล้วนะคะยังไงก็สู้รัฐบาลจีนไม่ได้ละค่ะ นะคะเด็กฮ่องกงก็ต้องปรับแหละ เพราะคนฮ่องกงบอกแล้วสถานการณ์อะไรเราก็อยู่ได้ นะคะแต่ต้องค่อยๆไป ทันทีเขาคงไม่รับ นะคะคงทีไม่รับคืออย่างน้อยก็ ถ้าเป็นพี่ควรจะปรับเปลี่ยนเรื่องการเลือกตั้ง อย่างที่บอกอย่างที่เขาเรียกร้องอยู่แค่นั้นเอง โถต้อง33ปีน้องเอ้ยนะคะ4ปีต่อผู้ว่าเราหนหนึ่ง แล้วเลือกไปแล้วให้ดูตอนนี้ทุกคนบอกว่าบางส่วนบอกว่าคนไหนดีฮ่องกง ทนายความดีหมอดีคนไหนดีก็ลองเลือกขึ้นมาสิคะแล้วดูซิปกครองได้ไหม
จนถึงนาทีนี้รัฐบาลจีนก็ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะอ่อนข้อเช่นเดียวกันยืนยันว่าการชุมนุมเป็นเรื่องผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นผู้ชุมนุมจะต้อง ยกเลิกการปิดกั้นถนนและกลับบ้านโดยเร็วที่สุด เชื่อว่าผู้นำจีนก็คงจะได้ยินเสียงที่ผู้ชุมนุมออกมาประท้วงเรียกร้องในครั้งนี้นะคะและภาพของการสลายการชุมนุมด้วยการใช้แก๊สน้ำตาเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้กลายเป็นกระแสตีกลับที่ยิ่งดึงผู้คนออกมาร่วมประท้วงกันอย่างหนาแน่นในนาทีนี้ค่ะแต่ความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดการใช้กำลังเข้าปราบปรามประชาชนหรือว่าการชุมนุมก็คงจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมองข้ามและมีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในสายตาของนักรัฐศาสตร์ที่มาจากประเทศไทยและมาศึกษาอยู่ที่ฮ่องกงประเมินว่า รัฐบาลจีนจะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงค่ะ
ม็อบถ้าเจอกับตำรวจฮ่องกงจะเอาอยู่ไหมตำรวจฮ่องกงเนี่ยกำลังพลเนี่ย 40,000 ถึง 40,000 กว่านายนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นทั้งเจ้าหน้าที่รปภ.บวกตำรวจและบวกทหารไปในตัวด้วยสมรรถนะในการจับกุมยับยั้งม็อบเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วมี PLA กองทัพปลดแอกประชาชนจีนเนี่ยประจำการอยู่ 6,000 คนตั้งแต่ที่ transfer กลับไปหาจีน 1997 และยังไม่นับนะครับว่าจะมีกำลังเสริมจากแถวกวางโจวกวางตุ้งเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันแล้วก็เป็นเรื่องที่หากปักกิ่งหรือฮ่องกงเองคิดจะจัดการกับม็อบเนี่ย ไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันจบแล้วเนี่ยมันจะไม่จบระยะสั้นถ้าคุมไม่ดีเนี่ยสังคมแพร่ระบาดระยะยาวเนี่ยมันมีอิทธิพลเพราะว่าเรื่องณปัจจุบันมันอาจจะกระทบถึงสายสัมพันธ์หรือบทบาทของมหาอำนาจเวทีนานาชาติที่จะมาประณามเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย
ฉากที่กำลังเกิดขึ้นที่ฮ่องกงนาทีนี้นอกจากรัฐบาลจีนกำลังจับตามองรัฐบาลหลายๆประเทศกำลังส่งสัญญาณแสดงความเป็นห่วงโดยเฉพาะรัฐบาลจากประเทศตะวันตกว่าขอให้คนฮ่องกงได้ใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกอย่างเต็มที่และรัฐบาลควรจะรับฟังขณะที่รัฐบาลจีนก็ส่งสัญญาณว่าจะไม่ยอมอ่อนข้อต่อข้อเรียกร้องของประชาชนเช่นเดียวกัน เวลาเงื่อนไขในการงัดข้อกันว่าจะยืดเยื้อยาวนานขนาดไหนและผู้ประท้วงจะได้สมหวังกับข้อเรียกร้องต่อผู้นำของรัฐบาลจีนและผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงหรือไม่ เป็นความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะว่าความรุนแรงเป็นสิ่งที่ผู้คนทั่วโลกไม่อยากจะเห็นแต่สำหรับนักศึกษาประชาชนที่นี่ยืนยันว่าจะปักหลักชุมนุมต่อสู้จนกว่าสิ่งที่พวกเขาเรียกร้องจะได้สมตามความตั้งใจที่จะได้อนาคตของตนเองค่ะ ณัฐฐา โกมลวาทินรายงานจากบริเวณที่ประท้วงอาคารที่ทำการรัฐสภาและศูนย์ราชการฮ่องกง
ช่วงนี้เป็นช่วงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งที่เกาะฮ่องกงนะคะ เราจะไปดูสดๆกันกับคุณณัฐฐาว่าตอนนี้ยังมีผู้ชุมนุมประท้วงรวมตัวอยู่หนาแน่นเหมือนช่วงที่ผ่านมาด้วยหรือไม่นะคะ ก่อนหน้านี้คุณณัฐฐาได้พูดคุยกับทางแกนนำกลุ่ม Occupy Central มีแนวโน้มจะคุยกับรัฐบาลจีนบ้างไหมคะ
คนนะคะสำหรับแกนนำของกลุ่ม Occupy Central ที่ดิฉันได้พบในวันนี้ค่ะคุณจิรชาตาคะเป็นแกนนำที่พูดคล้ายๆกันว่า คาดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะได้เห็นพลังของคนรุ่นใหม่คนรุ่นหนุ่มสาวที่มาร่วมชุมนุมกันมากมายขนาดนี้และเป็นการต่อยอดการเริ่มการชุมนุมของกลุ่ม Occupy Central ที่เริ่มกันจริงๆต่อเนื่องกันมาหลายเดือนแล้วและวางแผนว่าต้องการที่จะแสดงจุดยืนครั้งใหญ่ในวันนี้ก็คือวันที่ 1 ตุลาคมแต่ด้านหนึ่งก็ยอมรับนะคะว่าหวั่นเกรงเหมือนกันว่าสถานการณ์เกรงว่าอาจจะบานปลาย แต่ก็อดแสดงความเชื่อมั่นต่อพลังของคนรุ่นใหม่พลังของนักศึกษาไม่ได้นะคะเพราะว่าระบุว่าเห็นได้ชัดว่าการบริหารจัดการกันเองในพื้นที่การชุมนุมในครั้งนี้เป็นไปด้วยดีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเชื่อมั่นว่าอนาคตของฮ่องกงจะต้องสดใสเมื่อมีคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาใส่ใจปัญหาการเมืองอย่างชัดเจนเช่นนี้แต่ก็ไม่ลืมที่จะระบุนะคะว่าข้อเจรจาสำหรับจุดยืนของฝ่ายที่ชุมนุมก็คือต้องการที่จะให้ผู้บริหารฮ่องกงลาออกและขอให้รัฐบาลจีนรับฟังเสียงสะท้อนของประชาชนที่ออกมารวมตัวกันในครั้งนี้อย่างมากอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ 17 ปีหลังจากที่ฮ่องกงคืนสู่การปกครองของจีนค่ะคุณจิรชาตาคะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณณฐาโกมลวาทินก็ยังคงเกาะติดการชุมนุมอยู่ที่เกาะฮ่องกงอยู่นะคะ